ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะทุกคนเราจะไปในที่ที่เจ๋งสุดๆ เขาว่ากันว่าดินแดนแห่งนี้ เราสามารถผสมพันธุ์เหล่าสัตว์ต่างๆได้ แบบไม่มีจำกัดเลย เราจะผสมอะไรกับอะไรก็ได้เฮ้ยเท่สุดๆเลยอะผมอาจจะเป็นคนแรกที่ค้นพบสัตว์ใหม่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ ผมอยากลองเอาบรรพบุรุษผมอะผสมกับกอซิลลาผสมกับคิงคองผสมกับไฮยีนาผสมกับอุลังอูตัง มันจะออกมาเป็นตัวอะไรอะ Let's go ไปลองกันดีกว่า เฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยหมาโง่ข้างหน้าฉันมีไข่ด้วย
หน้าผมก็มีไข่
เฮ้อ
ตรงอื่นผมก็มีไข่
ไม่อยากรู้ไม่ต้องบอก
วันนี้เรามาเล่นเกมเพาะพันธุ์สัตว์กันหาพี่ล็อก เราจะต้องฟักไข่ฟองแรกก่อน
กดเลยไหม
พี่ล็อกเอาก่อนเลย
ชิงเชิง อุ้ยจะได้กระรอกน้อย
ตาผมแล้ว ผมอยากได้ husky พี่ล็อก
นี่ใช่เปล่านี่สัตว์แกหรือเปล่า
ผมได้ลานางโง โอ้พี่ล็อกมันเสียตีหนักมากเลย พี่ล็อกมันเหมือนผมเลยดูดิ
<laughs> มันคือลาของแกไงมันก็เลยเหมือนแกเอ้ยมาโง่ตรงนี้มีไข่ฟรีว่ะ
ไข่ฟรีเอาไอลามานี่เร็วเพื่อน
อุ้ยฉันเปิดได้เห็ด
พี่ล็อก
ฮะ
ผมได้ลานางโงและก็แกะสีชมพู
เฮ้ยแกะน่ารัก
พี่ล็อกแล้วทุกตัวก็เสียตีเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยมาโง่ฉันเจอไข่ฟรีอีกแล้วโอ้เย่เบบี้
เอ้ยพี่ล็อกเห็ดพี่ล็อกมันมีส้นตีนเดินได้ด้วยเหรอ
<laughs> มันกระดึบเอามันกระดึบเอา
เฮ้ยพี่ล็อกมาได้ไดโนเสาร์อ่ะ
เฮ้ย โอ๊ยจริงเหรอจะได้เม่นเองอ่ะ
ไดโนเสาร์หัวร้อน
น่ารัก
และทุกตัวก็เป็นบ้า
มาโง่ข้างบนมี quest ให้ทำแล้วเก็บไข่ฟรีด้วย
เนี่ยผมได้แล้วพี่ล็อก
เออฉันก็ได้
ชิง
เอ้ยได้ตัวอามาดิโล
ผมได้หมูมาเพิ่ม นี่มันแก๊งสีชมพูนี่นา พี่ล็อกบนต้นไม้
เอ้ยไข่ฟรีอีกแล้ว
จ้ะ
จะเอ้ยโดดไม่ผ่าน
เอ้ยตัวอะไรยาผมได้ตัวที่ชื่อออตเตอร์ ออตเตอร์มันคือตัวอะไรอ่ะ
ออตเตอร์ก็นี่ไงนาคไง
เอาออกมาไม่ได้แล้วมันครบ4ตัวแล้วอ่ะ
โอ้ยหมาโง่แกกดตรงคำว่า pet สิ
นั่นไงมันเอาออกมาไม่ได้มันครบแล้ว
แกไปตรงคำว่า fuse fuse
fuse
<laughs> แกสามารถล้อมสัตว์เลี้ยงให้ออกมาเป็นตัวที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้
โอ้เราสามารถรวมร่างสัตว์เลี้ยงได้ผมมี5ตัวพอดีเลย
ฉันก็มี5ตัวเอาเลยไหม
ผมจะรวมไดโนเสาร์ขี้โมโห ลานาโง แกะสีชมพูหมูอ้วน และก็ตัวนาครวมร่าง
นี่นะ
เย้ยกลายเป็นแพนด้าแดง
เฮ้ยหมาโง่ฉันได้อะไรวะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่ารักมาก
พี่ลองดูของผมดิ
เฮ้ยน่ารักแพนด้าแดง
มีหางเหมือนผมแล้วก็เสียตีเหมือนผมด้วยเฮ้อ พี่ร็อคเกมนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องคอยเอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมาขุดแร่เอาทองไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปแลกสัตว์เลี้ยงให้ได้หลายๆตัวแล้วก็เอามารวมร่างกัน
โอ้นี่ไงแพนด้าแดงมงคริสตัลใหญ่เลยโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
นั่นแหละ
และตัวของพี่ร็อคแล้วมันมาเหลี่ยมอย่างเงี้ย
นั่นดิ
หน้ามันเหมือนแมวเลยนะคะ
แต่ปีกมันเหมือนค้างคาวนะ
งั้นมันน่าจะชื่อมังมาว
<laughs> มังเมา ช่วยมาโง่ฉันมีแผนการอะไรบางอย่างแหละ
ว่าไงคะ
แกกดตรงขวดสีทองตรงใต้ทองคำดิ
ไม่
แกเห็นคำว่าคูณ2 gold boost ไหม
เออ99 Robux
ชิงชุง
เออเอา 99หรือเอา49อ่ะ
เอา49ก็พอแล้วช่วงนี้ตังน้อย
โอเคกระชิง
เท่านี้เราก็จะได้รับปริมาณทองคำคูณ2
ผมได้ไข่ฟรีอีกแล้ว
เฮ้ยมาโง่แกสามารถเอาทองคำมาแลกขายได้นะ 7,500 ทอง
จ้า โอ้ผมกำลังจะมี 7,500 พอดีผมมีแล้ว
นี่แลกได้เลย
พอไข่ ได้ลูกเจี๊ยบ ตัวเท่าขี้หมา
<laughs> นี่มาโง่แกสามารถเช็คได้ด้วยนะว่าแกเปิดได้ตัวอะไรแล้วบ้างเนี่ยตรงรูปอุ้งตีนน่ะ
อุ้งตีน นี่ผมจะรวมลูกเจี๊ยบกับตัวพอซ้ำจมูกยื่นแล้วก็ตัวเม่นกระรอกแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ รวมร่าง กลายเป็นลูกช้างน้อยพี่ล็อกเอ้ยพี่ล็อกดูช้างผมไหม
เอ้ยช้างสีม่วงน่ารักงั้นฉันขอรวมบ้างนี่แน่ฮัชฟืบ5ตัวจัดไปฮะโบะเบะนี่แน่ เอ้ยได้ตัวอะไรไม่รู้หมาโง่แกดูดิ
ไอเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย
<laughs> เหลี่ยมๆสีน้ำตาลเนี่ย
เฮ้ยพี่ล็อกได้หมีเลโก้
เฮ้ยหมาโง่แกดูตรงรูปอุ้งซ่องติงดิว่ามีได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ตอนนี้ผมมีเพชร13ตัว
เอ้ยเท่าฉันเลยแต่ถ้าแกได้15ตัวเนี่ยเราจะสามารถไปแมปต่อไปกันได้แล้ว
โอ้งั้นต้องรีบฟาร์ม
เฮ้ย
พี่ล็อก
ว่าไงเฮ้ยหมาโง่เราเข้าแมปต่อไปได้แล้ว
แต่คือผมเอากระต่าย 2-3 ตัวมารวมกับกระรอกแล้วก็มารวมกับสัตว์หน้าขนน่ารักมากมายแล้วก็ออกมากลายเป็นตัวเนี่ย
เอ้ยน้องออกจะน่ารัก <laughs> น่ารักจะตาย
ดูหน้าตาเขาดิ เฮ้ยพี่ล็อกเราจะไปบุกแมปข้างๆยัง
จัดไปเลยหมาโง่
เดี๋ยวขอมาเก็บตังก่อนตังมาเพียบเลย
ฉั <laughs> นเก็บด้วย <laughs>
เย้ยพี่ล็อกดูตรงนั้นดิ
เฮ้ยโหมีเหตุการณ์หมาโง่
เขาทำอะไรกันล่ะ
โหนี่มันสุดยอดแห่งคริสตัลบิ๊กบึ้มระเบิดตุ้มตาม
โอ้ยแต่เรายังเข้าไม่ได้อะพี่ล็อกเรายังกระจอก
เอ้ ยแต่เงินมันกระเด็นมานะ <laughs> เก็บกัน
โอ้ของฟรีปิวมากองเงินเพียบโอ้โห
เพียบเลย
ร่ำรวยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
<laughs>
ชิงชง เย้ยผมได้หมูป่า
แกดูสัตว์เลี้ยงของแกซิมีตัวเขียวๆบ้างไหม
ผมมี uncommon 5ตัวแล้วอ่ะ
เออแกสามารถเอาตัว uncommon สีเขียวมารวมกันได้อีกนะเว้ย
งั้นพี่ลองรวมก่อนเลย
จัดไปชึบ เฮ้ย น่ารักสุดๆ Angelic Spirit นี
เย้ยตัวอะไรเหมือ่นผีเลยพี่ล็อก
<laughs>
เฮ้ยตัวละยานหน้าตาน่ารักพี่ล็อกดูของหมาบ้าง
จัดไป
จ้า เย้ยพี่ล็อกผมได้ happy hamster baby hamster
เอ้ย น่ารักมาก อีโกอีเก้น้องกูแฮมตาโล
เฮ้ยพี่ล็อกก็ต้องฟาร์มต่อเพื่อจะไปแผ่นดินข้างๆนั้นน่ะ
น่ารัก เฮ้ย มาโง่แกดู map ที่มีคริสตัลสีม่วงดิ เขาต้อง unlock สัตว์เลี้ยง 40 ตัว
ผมเพิ่งมีแค่26เอง
เออ ฉันก็มี 29 เอง
เฮ้อ
1 hour later.
เฮ้ยพี่ล็อก
<laughs> ฮะ
ยูนิคอร์นของผมดูดิ
เอ้ย ยูนิคอร์นของแกเหรอ
ใช่น่ารักไหมคะ
เอ้ยน่ารักมากเลย ไม่เหมือนเจ้าของเลย หน้าถีบกวนตีนสุดๆ
ไอ้หน้าเบื่อโลกนี่ก็ของผม
<laughs> เฮ้ย หมาโง่ทำไมแกมีแต่สัตว์เลี้ยงน่ารัก
หน้ามันเหมือนพี่ล็อกเลยอ่ะ
เออ ข้าวจะกินไหมเย็นนี้
หน้ามันผมก็ได้
เออ
เฮ้ยพี่ล็อกผมไป map ข้างๆได้แล้ว
เฮ้ย ฉันก็ไปได้แล้วพอดีเลย 40 ตัวพอดี
โอ้โห map ต่อไปตั้ง75นะพี่ล็อก
โอ้โห
เฮ้ยมีไข่ฟรีอีกแล้วพี่ล็อกไข่ฟรี
<laughs> เฮ้ยไหนในบ้านเปล่า
ในบ้าน
เอ้ยโห เป็นไข่ uncommon ด้วย
เยอะยูนิคอร์น
ของฉัน Siberian tiger
เอ้ยผมคิดว่าพี่ล็อกจะได้ไซบีเรียนฮัสกี้จ้ะ
Siberian husky ไม่อยากได้ละ
เฮ้ยพี่ล็อกถ้างั้นเราก็รวม uncommon ได้แล้วเด้
ได้ เอ้ยหมาโง่ข้างบนก็มีอีกหนึ่งอันของฟร
ไหีนเอ้ยของฟรีมาก่อนของฟรีสำคัญที่สุด
<laughs> ไอหมาหิวไข่เอ้ย
พี่ล็อกขึ้นไงอ่ะพี่ล็อกขึ้นไปได้ยังไง
ดูตรงนี้สิ นี่ นี่
เออมันมีตรงนั้นนี่นะ
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยไอหมาฮัสกี้
ไข่ฟรีตัวอะไรที่มันเหมือนละลายอยู่กับพื้น
หมาโง่พร้อมที่จะ fuse สัตว์เลี้ยงหรือยัง
พร้อมแล้วพี่ล็อกผมมี
จัดไป
พี่ล็อกก่อนเลย
เอาแล้วนะ 1 2 3 เบ๊ะ เย้ยฉันได้นกอะไรวะ นกกระจอกเทศ
เฮ้ยนกกระจอกเทศหัวกลมดิกเลยอ่ะ
<laughs> น่ารักไหมล่ะ
นี่เดี๋ยวผมจะรวมของผมให้ดูพี่ล็อก
ไอหมาโง่เวลาแกพูดเนี่ยแกต้องพูดให้ครบ มันอยากเห็นของฉันนี่มันไม่ได้ มันต้องบอกว่าอยากเห็นสัตว์เลี้ยงของฉัน
พี่ล็อกมาดูของผมบ้าง
ไม่เอาฉันไม่อยากดูของแก
เฮ้ยมาดูสัตว์เลี้ยงผมบ้างผมจะรวมร่างแล้ว
โอเคได้
จ้า ว้าวพี่ล็อกผมได้แคนการู
เฮ้ยจิงโจ้เฮ้ย
ทีมมันจิงจ้อทีมมัน
จิงโจ้มันต่อยคริสตัล
ในน่ะ
นี่นะ
ในน่ะ
นี่นะ มันเหมือนเอาจมูกไป <laughs> จูบมากกว่า
มองคริสตัล
มาโง่เขาบอกว่าเนื้อจิงโจ้อร่อยนะ
ไม่ได้พี่ล็อกห้ามมากินจิงโจ้
<laughs>
ผมมีสัตว์แล้ว5 ตัวแล้วอ่ะ
เอ้ยฉันก็มี5ตัว
เฮ้ยงั้นเรารวมได้แล้วดิ
จัดไปเรามารวมกันดีกว่า
พี่ล็อกก่อนเลยเพราะผมจะเก็บตังค์แป๊บ ตังค์ผมเต็มแบบเลย
การที่เราจะรวมสัตว์แร่5ตัวจะออกมาเป็น epic หน้าตายังไงชิงเจิง เย้ย
ไหนผมรอดูอยู่เนี่ย
มาโง่ตัวอะไรก็ไม่รู้น่ารักชะมัด
ตัวอะไรยา
นี่เป็นแมวน้ำที่มีเขาสีแดง
หน้ามันโกรธเหมือนพี่ร็อคเลยผมจะรวมร่างสัตว์ของผมแล้ว1 2 3รวมเป็นสัตว์ epic เย้ยพี่ร็อคตัวละยา
ไหนหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ของผมพิสดารมากพี่ร็อคดูผีเสื้อ
นี่คือ epic เหรอหน้าตาดูกระจอกมากเลย
พอๆกับของพี่ร็อคแล้วดูหน้าเด๋อเชียว
<laughs> ขอโทษขอโทษ
เย้ยพี่ร็อค
ไหนไหนมีอะไร
สัตว์เลี้ยงของเพื่อนนะนี่มันอะไรอ่ะมีแต่ตัวสุดเท่ของเรากลายเป็นกระจอกสุดๆไปเลยอ่ะ
โอ้โหมังกรบิ๊กเบิ้ม
ดูดิมีผึ้งด้วยอ่ะ
โอ้โหมนุษย์หมาป่ามากันครบโอ้โหหลายเผ่าพันธุ์
แล้วดูของเราดิผีเสื้อหน้าเด๋อ
<laughs> โคตรกระจอกเลยหมาโง่
เมื่อไหร่เราจะได้เหมือนพวกเขาอ่ะ
<laughs> อีกประมาณ 2 เดือน
2 นาทีละฮะ เขาน่าจะเล่นมันนานมากแล้วอ่ะทุกคน
<laughs> ใช่
เราเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกเราก็ได้แค่อีผีเสื้ออ้วนๆแบบนี้ไปก่อน แล้วสัตว์เลี้ยงเราไปไหนหมดแล้วคริสตัลหายไปไหนหมดเลยอ่ะ
นั่นน่ะเด็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโง่ดูที่พื้น
ว้าว
เย้ย
โบนัสเว้ยอะไรอะคริสตัลก้อนเท่ามีควาย
โว้ยบิ๊กบึ้มมาก
เฮ้ยพี่เราผมอยากช่วยเพื่อนตีนี่นะ
มาโง่เร็วรีบตีคริสตัลเร็ว
ว้าวโอ้โหเงิ
เย้ยโอ้โหเงินเพียบ
นล่วงหล่น
มาโง่เราจะรวยกันแล้ว
โอ้โหฝนทองพี่ร็อค
<laughs> โอ้สุดยอดว้า
โอ้โห
ว
ฝนที่ล่วงหล่นเป็นทอง
วู้ฮู้
พี่ร็อคทองล่วงเป็นกะละมังโอ้โห
เฮ้ไล่เก็บกันละ
โกยทองโอ้โหร่ำรวย
เฮ้ยไอหมาโง่
ว่าไงพี่ร็อค
แกมาดูนี่สิฉันเปิดไข่ได้ลูกแกอะ
ไหนเอ้ยลูกชายผม
เฮ้
พี่ร็อคผมมีอะไรจะบอก
อะไร
ผมมีแล5 ตัวพร้อมเอามาผสมแล้ว
เอ้ยหมาโง่ฉันก็มีอะไรจะบอกแก
ว่าไงฮะ
เราสามารถไปแมปต่อไปได้แล้ว
เออใช่จริงด้วยทุกคนเราปลดล็อกแล้วนี่75 เพชรพี่ร็อคพร้อมยัง
หมายถึงพร้อมที่จะไปหรือพร้อมที่จะเปิดไข่
พร้อมไปบุกแบบใหม่ก่อน
พร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วเว้ย
จ้าผมเข้าก่อนวู้ฮู้นี่มันแบบน้ำแข็งนี่นา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมาโง่ดูในบ้านนั่นสิ
โอ้ยนั่นไงของฟรีพี่ร็อค
จัดไป
จ้า เย้ยผมได้แฮมสเตอร์ดัมเมเชียนอะ
โอ้ฉันได้ aquatic มูมู
คืออะไรอ่ะ
เป็นมูมูที่เป็นสัตว์น้ำ
เฮ้ยพี่ร็อคผมจะรวมร่างสัตว์แล้วนะ
<laughs> มาฉันรวมด้วย
รวมร่าง ไม่มีความน่าเกรงขามหรือน่ากลัวเลยฮะพี่ร็อค
<laughs> ปลาดาว
สัตว์ epic ของผมเป็นปลาดาวใส่แว่นตักไหลอ่ะ
<laughs> ปลาดาวใส่แว่นหน้าง่างที่เอาหัวไปขอคริสตัล
เออ
<laughs> จะปุ๋ยจึกกึกผสมเลยชิงชุง เย้ยนกยูง
หน้าเดือพอๆกับปลาดาวผมเลย
หมาโง่แบบต่อไป120เพชร
เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันฮะทุกคนฮะ เฮ้อผมฟักไก่จนผมรู้สึกเหมือนเป็นแม่ไก่แล้วฮะ
<laughs>
นั่นแหละฮะทุกคน ถ้าทุกคนชอบอยากให้พวกเรามาเล่นแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เฮ้ยหมาโง่ก่อนจะปิดคลิปเฮ้ยหมาโง่เราจะได้โชคเราจะได้ลาภก้อนโตอีกแล้ว
โอ้ เฮ้ยก่อนปิดคลิปจะมีคริสตัลขึ้นตรงนี้ว้าวชุลมุนชุลโจรมากละทีเนี้ย
<laughs> เยอะ โอ้โหคริสตัลสีทอง
ลุยเลยตะลุมบอล
ให้เพื่อนตีแล้วเราก็เก็บตังค์
เฮ้ยแป๊บเดียวมันจะแตกแล้วพี่ร็อคสุดยอดเลยเพื่อนเราโคตรโหด
<laughs> หมาโง่ใกล้แล้ว
อีกแค่นิดเดียว
หมาโง่ใกล้แล้ว
ดูดิโอ้โหนี่ไงก้อนทองก้อนยักษ์
โอ้โหโคตรร่ำรวย
โอ้โห500,000แล้วพี่ร็อค
<laughs>
ร่ำรวย
เบิกเป็นเงินจริงได้ไหมวะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย